มึงว่ามันแท้หรือเก๊ แล้วสิ่งแท้ที่เห็นคืออะไรมึงทำความเข้าใจกับของแท้ดิ มันมีความเก่ามันมีชีวิต
ไว้ป่ะ นะ
มันมีความสมส่วน ไอ้ของเก๊มันถอดพิมพ์แล้วถ้าบอกแบบนี้สร้าง 2500 เป็นไปได้ไหม
ไม่ได้
เห็นไหมก็แค่เนี่ย สุดท้ายคือมึงต้องเห็นแบบนี้แล้วก็เรียงให้รู้ว่าแล้วมึงเขียนไหมว่างานสมัยโบราณมันก็จะคล้ายๆกัน
ครับ
เห็นป่ะ เนี่ย คล้ายกันบนล่างต่างกันชัดเจนไหม
ใช่
ศิลปะรูปลักษณ์แต่อย่างนี้มันอยู่ระหว่างกลางเห็นป่ะ
อันนี้มันจะออกเหลืองเขียวลองส่องดู
เราจะต้องดูต้องการ
มันทองแดงนะ
เอาสายไฟออก
มันจะออกเหลืองเขียว
คือทุกอย่างมันต้องไม่ใช่คอทั้งหมดว่าจะเป็นสว่านสายไฟที่แบบว่าเวลามาดูคือเราต้องรู้พศพระที่เราจะหา
ลองไม่ใช่แล้วนะลองตัว
ครับ
ว่าวันนี้เราจะไปหาคนอายุ60อันเนี้ยมันได้เกิด 2500 ไหมล่ะถ้ามันไม่ตรงมันแค่อายุ18เองมันเกิด 2549ก็รู้แล้วเฮ้ยเนี่ยมันไม่ใช่คนแก่ ฉะนั้นอย่างเงี้ยพระสร้างปีแรก2497เราต้องรู้ปีของแต่ละพระแต่ละอย่างแล้วว่าถ้า2497เนี่ยพระอายุ70ปี
98
เราจะนึกหน้าพระทองเหลือง70ปีออก
ครับ
แล้วนี่มันเหมือนใช่ไหม
ปิดตา
ไม่ใช่ก็จบเอานะมึงเอาว่าลักษณะแบบนั้นนะมึงมั่นใจว่ามันเป็นพันปี แล้วมึงคิดว่าจะมีพระเกจิ100 ปีที่สร้างเนื้อแบบนั้นได้ไหม
ไม่ได้ครับเพราะว่าพันปี
ถูกฉะนั้นมึงดูเหอะจะเป็นพระพ่อเงินบางคารพระพ่อทาพระผู้เอี่ยมไม่มีเนื้อเท่านู้น
ครับ
เพราะนู้นมันคือเนื้อเมื่อพันปีที่แล้ว